แฟนๆ Coreball Cafe วันนี้พรีเมียร์ลีกลุยกัน 4 คู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มี 6 คู่ ก็ไล่กันไปตามช่วงเวลาครับมี 3 ช่วงเวลาคู่ทุ่มครึ่งฮะแอสตันวิลล่ากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่วิลล่าพาร์ควิลล่าเพิ่งจะแพ้อาร์เซนอลมา 1-4 เกมก่อนต้องรีบกลับมาตั้งลำแต่อย่าลืมว่าพวกเขาชนะมา 11 เกมรวดก่อนหน้านั้นนะฮะอยู่ที่ 3 ตามปืนใหญ่ 6 คะแนน ยังมีลุ้นนะวันนี้สภาพดีด้วยฮะได้แมตตี้แคชบูบากากามาร่าพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ ก็เหลือพวกที่เจ็บก็มิงตอนหลังเจ็บแล้วไม่ค่อยหายนะตอเลสเนี่ยเปาตอเลสคู่เซนเตอร์นะเอวันเกสซองก็ไปอยู่ที่แอฟริกา วันนี้ใช้โอลิวัตกินส์มอร์แกนโรเจอร์สเอมิเลียโนบนเดียจอห์นแม็กกินนะฮะ ตีเลอมันพวกนี้ครับ ส่วนฟอเรสแพ้มา 3 นัดรวดเลย ล่าสุดแพ้เอเวอร์ตันคาบ้านสบายเลยฮะ 0-2 ดานดินดอยน่าจะหายสักทีนะ หลังจากหายหน้าไป 3 นัดนะ ส่วนเยส คริสวูดโอไลน่าฮะยังเจ็บนะฮะ วิลลี่โบลี่ ซองกาเล่ พวกนี้อยู่ที่แอฟริกา พวกเขาใช้เอกอเชซุสนะฮะเป็นหน้าเป้าฮัสซันนอดอย กิฟส์ไวท์ฮัตชินสันในแนวรุก ก็แม้ว่าจะเพิ่งแพ้อาร์เซนอลมาแต่ก่อนหน้านี้ชนะ 11 เกมรวดนะเตะที่วิลล่าพาร์คนะแมวยังมองว่าวิลล่าเหนือกว่านะฮะแล้วพวกเขาจะเข้าวินนะแมวให้วิลล่าชนะ 2-0 ครับ ไบรตันกับเบอร์ลี่คู่ 4 ทุ่มนะฮะไบรตันเนี่ยอยู่ที่ 14 ไม่ชนะในลีกมา 6 นัดนะฮะเสมอ 3 แพ้ 3 ล่าสุดนี้ไปเสมอเวสต์แฮม 2-2 ที่ลอนดอนนะมินเตลุ้นนะว่าเล่นได้หรือไม่ได้นะ ถ้าเล่นได้ก็มีเวลเบกลุตแต ดีโก้โกเมสนะฮะส่วนการลอสบาเลบาไม่ต้องลุ้นนะยังอยู่ที่แอฟริกาอยู่เลยฮะเบอร์ลี่เป็นรองบวย ล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลในบ้านตัวเอง 1-3 แต่ยังตามโซนปลอดภัย 6 คะแนนนั่นหมายว่ายังสู้ได้นะ แต่สภาพทีมไม่ค่อยดีแอสเตฟเซนเตอร์แบ็กก็เจ็บเพิ่มอีกคนหนึ่งนะอักเซลตวนเซเบ้เซกีอัมดูนี่พวกนี้ยังเจ็บฮันนิบาลเมชบี้ก็ติดโทษแบนไลฟอสเตอร์อยู่ที่แอฟริกา พวกเขาเหลือเจดอนแอนโทนีนะฮะอาร์มันโดโบนยายาคอบบรุนลาเซนในแนวรุกนะครับไบรตันระยะหลังๆนี่ขาดความเฉียบขาด สภาพก็ไม่สมบูรณ์จะให้ยิงขาดลอย2เม็ดนั่นหมายว่ายากนะ คงจะชนะแบบเฉือนๆนะเผลอๆจะมีช่องเสมอเอานั่นแมวให้ไบรตันชนะเบอร์ลี่ 2-1 นะวูฟกับเวสต์แฮมนะวูฟยังไม่ชนะใครนะฮะ4 ทุ่มที่โมลินิวสกราวครับเสมอ 3 แพ้ 16 มี 3 แต้ม เละเทะจริง แต่ล่าสุดนะไปเสมอแมนยู 1-1 โอ้แมนยูกับสเปอร์ได้ไหมที่แจกแต้มให้วูฟยอร์เกนสตานลาเซนฮวางฮีชานพวกนี้ฮะส่วนเวสต์แฮมฮะชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 11 อยู่ที่ 18 ตามโซนปลอดภัยคือฟอเรสต์อยู่ 4 แต้ม ล่าสุดเสมอไบรตันในบ้านตัวเองก็ 2-2 ทำให้เวสต์แฮมไม่ชนะมา 8 นัดแล้วฮะเสมอ 4 แพ้ 4 แต่พวกเขามีอาวุธอันตรายกว่านะจาร์ลอตโบเว่นลูคัสปาเกต้าไว้ใจได้ครับ วูฟย่ำแย่ทั้งเกมรุกและเกมรับนะฮะ เวสต์แฮมเกมรุกยังโอเคนะยิงได้ 21 ประตูจาก 19 นัดยังหวังผลได้มากกว่านะแมว คิดว่าเวสต์แฮมน่าจะมีแต้มนะ ไม่ 1-1 ก็เวสต์แฮมชนะ 2-1 เอาขอเลือกให้เวสต์แฮมชนะ 2-1 แล้วกันนะเพราะวูฟแพ้ง่ายเลยกัน คู่ดึกนะบอร์นมัธกับอาร์เซนอลเที่ยงคืนครึ่งนะบอร์นมัธอยู่ดีๆก็ไม่ชนะ 10 นัดรวดซะงั้นนะส่ง 5 แพ้ 5 เซเมนโยยังเล่นให้บอร์นมัธอยู่นะ จบนัดนี้ก็เดี๋ยวเรื่องกับแมนซิตี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะไทเลอร์อดัมส์เจ็บนี่นะฮะทำให้ทีมจุกเลยครับพวกเขามีเซเมนโย เอวานิลสัน จัสตินไคเวิร์ด เดวิดบรูคส์พวกนี้ครับ ส่วนอาร์เซนอลชนะในลีกมา 4 เกมรวด ทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ 4 แต้มนะฮะ ล่าสุดชนะแอสตันวิลล่า 4-1 โห แววแชมป์ชัดๆเลยครับเดแคนไลส์น่าจะผ่านความฟิตนะลุ้นอีกคนนึงก็คือคาลาฟิออรี่แต่ไม่เป็นไรหลังเริ่มครบแล้วก็มีไลส์นะฮะซาก้าทอสซาโยเคอเรสโอเดกาดซูบีเมนดี้ฮะหนักหน่วงรุนแรงครับบอลมัดพร้อมได้พร้อมโดนนะยิงคู่ต่อสู้ได้และโดนคู่ต่อสู้ยิงบอลมัดอาจจะยิงได้ลูกหนึ่งแต่อาร์เซนอลนะ2-3 ประตูต้องมีนะแมวให้อาร์เซนอลบุกชนะนะครับ3-1 4 คู่ในวันนี้ฮะฟันธงสกอร์แบบนี้นะครับแอสตันวิลล่าจะชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ 2-0 ไบรตันจะชนะเบิร์นลีย์ 2-1 วูฟจะแพ้เวสต์แฮม 1-2 และบอร์นมัธจะแพ้อาร์เซนอล1-3 ครับผม